มาดูการใส่ แหวน2จังหวะกันบ้างอันนี้โนวา กล้องไม่ซูมนะ เปิดแสงนิด บางรุ่นจะมีมาแค่2ตัวนะแค่นี้ แต่บางรุ่นจะมีตัวนี้ ตัวนี้ไว้ใส่ด้านล่างนะครับร่องล่างสุด ร่องล่างสุด ก็แตกต่างของ2กับ4จังหวะนะครับ ลูก2จังหวะ จะมี port ไอเสียนะครับ port ไอเสียที่ ใหญ่นะครับ เขาจึงสร้างหมุดล็อกตัวนี้มานะครับหมุดล็อกเห็นไหม หมุดล็อกเห็นไหม หมุดล็อกเพื่อไม่ให้ปากแหวนเนี่ยมันหมุน แล้วไปงัดช่อง port ไอเสีย ทำให้แหวนหักนะครับ เขาจึงทำร่องล็อกมาแต่4จังหวะเราจะไม่มีร่อง ทีนี้ถ้ามีมาแบบนี้นะครับ ให้ใส่ อย่าไปใส่ค้ำหรืออย่าไปใส่เกยหมุดนี่นะครับ เรียงให้มัน เว้นไว้อะนะครับ ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับไม่ต้องให้มันเกยนะครับ